ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ คุณผู้ชมผมพาไปดูเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่เคยเล่าสู่กันฟังมาเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าที่สมุทรสาครเนี่ยตามที่กระทรวงสาธารณสุขเขาเขาชี้แจงมาแล้วว่ายอด เก้าร้อย กว่าคนในพื้นที่ของ ของโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครเนี่ย แล้วก็มีการตรวจแล้วแล้วก็มีรายงานไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมอยากพาลงพื้นที่ไปดูนิดหนึ่งว่าในพื้นที่โดยรอบของสมุทรสาครณตอนนี้จริงๆตามสบคแถลงแล้วในฐานะ คนสมุทรสาครเนี่ยโรงงานเยอะนะครับโรงงานเยอะ แล้วเวลาลงพื้นที่ไปเนี่ยอย่างเช่นวันนี้เนี่ยคุณกิรติก็ลงไปนะครับตามพื้นที่ของโรงงานต่างๆเขาก็เฝ้าระวังกันนั่นแหละในทุกๆจุดนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันตรวจตราและดูแลบางคนก็กังวลก็ต้องก็ต้องเข้าใจว่ากังวลกันแต่ว่าบางคนก็เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า เขาก็ไม่มั่นใจในบางจุดเหมือนกันแต่ว่าตามที่สสจสมุทรสาครย้ำก็คือว่าเอาละทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมเข้มอยู่ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปก็คือว่าจำได้ใช่ไหมครับที่บริษัทก็คือพัทยาฟู้ดอินดัสทรีจำกัดเนี่ยนะครับ มีการไปตรวจหาเชื้อ ในแบบเชิงรุก เขาเริ่มต้นเองเลยนะครับเริ่มต้นเองเลยในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาเนื่องจากว่าก็กังวลเลยครับเนี่ยจังหวัดที่มีการตรวจนะครับแล้วที่นี่นี่แหละที่พัทยาฟู้ดนี่แหละเปิดเผยออกไปแล้วนะครับแล้วก็บอกกับทางเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยพอตรวจเสร็จปุ๊บก็รายงาน เก้าร้อยสิบสี่ คนเนี่ยจาก สามพัน คนกว่าๆเนี่ยนะไปยังกระทรวงสาธารณสุขด้วย เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันจากภาคเอกชนเขาเขาเขาก็กลัวนะครับแต่เขาก็ต้องการเดินหน้าต่อด้วยวันนี้ทุกอย่างนั้นใกล้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วเนี่ยผมอยากให้ฟังวันนี้ผมไปเปิดใจมา ไปคุยกับคุณสุดาทิพย์เกียรติศรีชาติ
ค่ะ
พี่สุดาทิพย์นะครับเป็นกรรมการบริษัทพัทยาฟู้ด มูลเหตุจูงใจที่ตัดสินใจจะลุยตรวจเองเลยณวันนั้นช่วงปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันแน่บางช่วงบางตอนครับ
ช่วยให้ flow แล้วก็เป็นเราก็รู้สึกว่าเราแข่งกับเวลา เพราะว่าเราก็อยากจะเปิดหลังจากตรวจได้ผลอย่างที่บอกเราเรารู้สึกว่าเออมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีคือเหมือนกับเป็นกึ่งกึ่งช่วยพนักงานแล้วให้เขารู้สึก
อื ม
safe
อืม
ช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นสมุทรสาครเป็นพื้นที่สีแดงแล้ว
อืม ครับอืมหลังจากที่รู้ผลแล้วว่ามันออกมาเป็นเคสเก้าร้อยกว่าคนเนี่ยนะครับเราบริหารจัดการไงต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เออแน่นอนเราก็ทำตามภาครัฐกำหนดคือเรา เราก็ส่งตัวเลขให้ภาครัฐ confirm ก่อน
อืม
นะคะในขณะเดียวกันเราก็รีบประสานกับทางทางรัฐบาลทางการ
ครับ
ช่วยช่วยเรื่องของการวางแผนการจัดการกักกันเพราะจริงๆตอนก่อนตรวจเราก็แจ้งพนักงานทุกคนว่า
ครับ
ทุกคนต้องอยู่นิ่งๆอยู่ที่บ้านกักตัวนะคะจนรอฟังผล
อืมอืม อืม
ถ้าใครผลเป็นบวกก็ให้อยู่นิ่งๆแล้วคือเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือเรื่องของเอ่อ
อืม
รายได้เนี่ยเราไม่มีการตัดเขาอยู่แล้ว support ตลอดค่ะ
ครับ อ๋อ support ตลอด ในระหว่างที่อยู่ที่บ้านนี้เหรอฮะ
ก็คุยกันเลยว่างานของคุณคืองานที่อยู่ที่บ้าน
อ๋อ
ก็ก็จะได้สบายใจว่าไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องของความไม่
เออๆๆ
security ค่ะ
ครับครับใน สามพัน เราตรวจไปกี่ครั้งครับต้องต้องสองรอบไหมหรือเว้นระยะยังไง
คือเนื่องจากว่าเราเลือกวิธีที่ swab test ซึ่งทาง ทางการแพทย์มองว่ามันคือค่อนข้าง เอ่อ เขาเรียกนะคะค่อนข้าง precision สูง
อืม
คือตรวจเจอก็คือเจอคือแม่นยำ
แม่นยำอื มๆๆ
ก็ก็ผลที่ได้มาก็คือส่งให้ทาง ทางสาธารณสุขไป verify นะคะ
ครับ นี่ครับหลายคนชื่นชมนะครับที่มีการยังดูแล พี่น้องพนักงานที่เป็นคนงานที่เป็นแรงงานข้ามชาติอยู่ด้วยที่จุดหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่า พวกเขาขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สมุทรสาคร ความสำคัญของคือคนที่อยู่กับพี่น้องแรงงานข้ามชาติเขาจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีว่าใจเขาต้องการทำงานเนี่ยเขาก็รักตัวกลัวตายมีชีวิตที่สำคัญเช่นเดียวกันเนี่ยการบริหารจัดการของเขาที่มีเกิดขึ้นกับพี่น้องแรงงานข้ามชาติเป็นยังไงในช่วงที่ผ่านมาบางช่วงบางตอนครับ ตัวตามมาตรการที่เราวางเอาไว้ได้เคร่งครัดขนาดไหน
เอออันนี้พี่มองว่าหลังพอดีมันเป็นช่วงปิดปีใหม่ ดังนั้นทุกคนก็จะกลับไปอยู่ที่ที่ของตัวเองเราก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไรคะต้อง trust ในระเบียบวินัย
อืม
ของแต่ละคนค่ะ
อืม
อืม
เอ่อก็คืออยู่ในมาตรการในการสั่งห้ามห้ามเคลื่อนย้ายตัวเองนะคุณต้องกักตัวเองนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่พนักงานพี่น้องแรงงานข้ามชาติเขารับทราบไหมครับว่าทางสมุทรสาครเนี่ยเขามีมาตรการเคร่งครัดนะห้ามคุณออกไปนู่นเขาเขารับทราบใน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 ภาพรวมตรงนี้ไหมครับ
เข้าใจว่ารับทราบนะคะคือคืออย่างของพนักงานเราเราก็ยังคุยกันเลยว่า
อืม
พนักงานต่างต่างด้าวเองเนี่ยเขาก็รักตัวเองรักสุขภาพตัวเองเขาก็ระวังคือคือเราเชื่อว่าทุกคนระวังแล้วก็ทำตามมาตรการที่เรากำหนดแต่อย่างบางทีไป
อืม อืม
con- contaminate โดยไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่ไม่ใช่ความผิดเขานะคะ
อืมแต่การบริหารจัดการเนี่ยมันในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างยากขนาดไหนหรือว่าก็ก็ก็โฟลว์ตามปกติ
เออ พี่มองอย่างนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าในในงานที่เป็น labor intensive หลายๆอันน่ะคนไทยก็อาจจะไม่ได้ทำแล้วถูกไหมคะ
อืม อืม
เออแล้วจริงๆแรงงานข้ามชาติเนี่ยเขาก็ contribute ได้เยอะให้เยอะจริงๆ แล้วเขาก็
อืม
เออเป็นหนึ่งในตัวขับเคลื่อนให้เราได้ จี ดี พี ขนาดนี้ในในในจังหวัด
อืม
เอ่อ จริงๆของเราไม่เรียกว่ายากนะคะเพราะว่าเราก็ใช้ตามโปรโตคอลที่รัฐกำหนดทั้งหมด
ครับ
แล้วเราก็ใช้มาตรฐานซึ่ง verify โดย ไอ เอส โอ คือคือค่อนข้างไม่ได้มีปัญหาใดๆ
โมเดลนี้ผมเล่าฟังนิดเดียวสิบวินาทีโรงงานต่างๆที่สมุทรสาครเขากำลังใช้กันอยู่เขาช่วยครับเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะแล้วก็แรงงานเนี่ยเป็นแสนๆคนเขากำลังตรวจเชิงรุกกับแรงงานของบริษัทตัวเองกันอยู่ด้วยเล่าสู่กันฟังที่สมุทรสาคร
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ